สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ๋า
ผู้หญิงก็ขอบคุณค่ะ
เออ เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
น่า ถูกต้อง เจอกันยามมะแลงคือเก่า
เอ้ย คุณยายทวดมาแล้วนะครับ แล้วคุณยายทวด ขออยากให้ยายทวดมีความสุขนะ
<laughs> สวนยางก็ร่มรื่นดี เบิ่งภูหญ้าหั่นนะ หญ้าหลายหลายสวนยาง สวนยางร่มรื่น บรรยากาศยามมะแลงบ้านเฮา บ้านมนิสา ค่ำมาแลงมาก็อยู่สวน จักหน่อยก็เมืออาบน้ำ เมือหาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือน อาบน้ำนอน ตื่นมาก็ลงมาท่ง เบิ่งบรรยากาศสวนยาง มันแดดหลายกะยางบ่ออก คุณตาบ่ได้กรีดละมั้ง มันแดดหลายคุณตาก็ไม่ได้กรีด สิพาไปเลาะท่ง พาไปเลาะท่ง น้องพลอยกับน้องนลินไปแล้วพุ้น อยู่พี้ก็มีฮูค่ะพลอย
เมื่อกี้ก็มีฮูเหมือนพลอย แต่ใครตด เมื่อกี้ใครตด
โอ้ย จะมีใครตด ไม่มีใครตดแล้ว
เสือไปตีควาย เสือไม่ไปตีควาย แม่จ๋า รูไง รูนี่ รูนี่
นู่นบอกพี่พลอยมาขุด
พี่พลอยมา
ก็ยังว่าเสียมหักยังว่า
เอ้ย พี่พลอยเสียมหัก
ก็อย่างงัดแฮงแล้วเนาะ
ก็อย่างัดแฮงแล้วเนาะ มันจะหักเอง มันจะหักเอง ถ้าทุบแล้วมันก็หักเอง
เออ
อย่าทุบแรงเด้อ เดี๋ยวมันจะหักเด้อ ใช่ไหมแม่
ใช่ เบิ่งผม ใช่ คุณตาไถนาแล้ว
อ้าย มันตดแน่
ไถนาหว่านอันต้นปอเทือง ปุ๋ยสด อ๋อ เสียงลมหั่น เสียงลมแรง
เอ้ย แม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูตกหลุม ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขึ้นได้แล้ว แม่ หนูไปเท้าก่อนนะ
นู่นไปหารูปูให้พี่พลอยขุดให้
รูปูอยู่ไหนนะ รูปูอยู่ไหนนะ แม่ เอาเสียมมาหักเลย ปูอยู่ไหนนะ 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 ปูมันอยู่ไหนนะ ปูมันอยู่ไหนนะ
เบิ่งไอ้พลอยปล่อยควายเลี้ยงแล้วพุ้น น้องพลอยปล่อยควายเลี้ยงแล้ว
แม่จ๋าช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูโดนงูกัด
โอ้ย
ช่วยด้วย
ขี้ปดขี้โป้
ช่วยด้วย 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 จับ จับ จับ
นู่นไปหาพี่พลอย นู่นพี่พลอยเลี้ยงบอบอแล้วนู่น
Let it go. Let it go.
โอ้ย บ่ได้ไปเบิ่งหมากม่วงตัวผู้พลอย บ่แม่นสุกแล้วบ่ หมากม่วงอยู่คันคูสระน้อยผู้ เอาปล่อย ปล่อย นารินปล่อยดูดิ ปล่อยเป็นไหม ปล่อยเชือก เอา เดี๋ยว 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 เออ
หิวแล้วเว้ย ยุนยุนตีก้นแปะ ไงมึงอ่ะ เป็นตัวลูก
บอกพี่พลอยมาขุด
ไม่ได้ได้ไหม
โอ้ย อย่าไปแหย่รูนะ มือมันกุดเลยนะ มือกุด มือขาด เบิ่งคุณยายหว่านปอเทือง ปอเทืองงามงาม หว่านปอเทือง ปุ๋ยสด เดี๋ยวคุณตาก็มาไถกบ บ่ได้ปล่อยให้มันเป็นหมากได้ เป็นดอก เป็นอัน
แม่จ๋า ตรงนี้มันรกเกิน
อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
แม่ ตรงนี้ดินเยอะไหม นี่ของใคร ไม่ต้อง
ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้ ก็ไม่ต้องตีเยอะ
ใส่เสื้อแดงมาเลี้ยงควาย ควายสิไล่เพิ่น
แม่ นารินใส่เสื้อสีฟ้า ควายไล่ไหม
ไม่ไล่
ไม่ไล่เหรอ
ไล่พี่พลอย ไล่พี่พลอย
ไล่พี่พลอย แม่ล่ะ
แม่ไม่ไล่
แม่ไม่ไล่ ส่วนหนูก็ไม่ไล่ ส่วนพี่พลอยไล่
เออ
ไล่ ควายไล่พี่พลอยเลย พี่พลอยใส่ชุดสีแดง ไล่เลย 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 เหยียบ เหยียบพี่พลอยเลย เหยียบพี่พลอยให้ตายเลย เร็ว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 ควาย เร็วเร็วควาย เร็ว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  แหม ไม่เห็นมีอะไร
เอาไปลัดมาแม่ควายฮะ เบิ่ง คุณตาไถแล้วล่ะ ตาไถนาเสร็จแล้ว โอ้ เรียบร้อย
กล้วย กล้วย กล้วย
นา 20-30 ไร่
ส้ม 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 แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วยส้ม
มองเผื่อพลอยหลายควาย เลี้ยงควายยามมื้อแลง พู้นขึ้นไปพู้นละเทิงๆ พู้น ฮอดสระพู้น ฮอดอันคอกควายพู้น ฮอดสะพานขาวๆ พู้นน่ะ 29 ไร่ พู้นละ เลี้ยงเลาะ เลี้ยงเลาะไปให้มันแมบน้ำ แล้วก็ให้มันเข้าอันคอก พู้นเลี้ยงมาแต่ทางใต้พู้น เบิ่งพู้นน้องพลอยกับนารินยังขุดกะปูอยู่ตะพู้น ทางใต้พู้นงอมแงมงอมแงมอยู่สองไอ้น้องพู้น โอ้ สองไอ้น้องเพิ่นขุดกะปู มันนี่ก็ลัดไปนี่ ลัดให้มันแมบน้ำแล้วก็เอาเข้าคอกเลย อ๋อ ฮูนี่ฮูใหญ่ กะปู มันได้น้ำแล้วมันสุดทางขุด กะปูได้น้ำแล้วสุดทางขุดแต่ฮู เบิ่งมันคลอดลูก มันกัดเข้านี่ คลอดลูกแล้วก็กัดเข้า ออกมาหลาย ออกมาหลายแล้วก็ ได้ไหม <laughs> ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก ตัวใหญ่เท่าดินเลย นี่ นี่
ไหน อ๋อ จับกล้ามมันด้วย ทำไมเก่งจังเลย อ๋อ จับกะปูมาตัวบักใหญ่หนึ่ง มาถือ
ไม่รู้หนักอ่ะ
อาหาร
หนักกะปู
หนักปูอีกละ นี่พาพี่มาขุดข้างบน
นี่มัน นี่หนูเจออะ
โอ้ย มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย เรามาขุดตรงน้ำกันไหม
ขุดตรงน้ำมันก็เป็นขี้โคลนเอง แม่จะไปลัดบ่อ กลัวมันขึ้นเหยียบท่อคุณยาย
แม่จ๋า
จ๋า
แม่ไปเหยียบท่อคุณยาย
เออ นั่น หลบ หลบ หลบเลย
ไหนล่ะ
หืม
คุณยายไปไหนล่ะ
ห่าน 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 หิวน้ำยังไง ไป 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 ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว 5 โมงสิ 6 โมงแล้วเด้นี่ เพื่อเมือนึ่งข้าวอีก เดี๋ยวคุณยายสิมา อย่าขึ้นไป เดี๋ยวมันเหยียบท่อคุณยาย เดี๋ยวคุณยายมา โคตรข้าวก็ยังบ่สุก ไป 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 พอ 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 ไป ไป ลง ไป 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 ปีนี้ได้เพิ่มมาโตหนึ่งเป็นห้าโต ปีที่แล้วเนี่ยยังเลี้ยงสี่โต ปีนี้ได้น้องมาอีกหนึ่งตัวเป็นห้าตัว ปีละตัว ปีหน้าสิได้อีกอยู่บ่ตัวหนึ่ง ถ้าติดก็ได้ตัวนี้ละ ตัวแม่ใหญ่มันเนี่ย ย่านมันยังบ่ติดนะ ไป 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 พอละ ค่ำละ เมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกได้นี่ ไป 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 ค่ำมาแลงมา ไป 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 ค่ำละ ไป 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 ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว กลับบ้านไปนึ่งข้าวแล้วนะ มัดมันเด้อนี่ มัด ไป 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 ไป
แม่หนูไปก่อน
เออ ไป ไป เออ
แม่หนูไปก่อน
เออ ไป
แม่หนูกระโดดน้ำ
เออ ไป บออาบน้ำแล้ว ไป ไปบ้านไป ค่ำแล้ว ให้บออาบน้ำอยู่นี่แหละ ให้เบเบีย ให้เบเบียมาเอาขึ้น ไป
แม่ น้ำมันจะไหลลง แม่มีกระทะให้อย่างนี้ให้
ไปไป
เล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหมเจ้าเสือ เล่นน้ำไหม กระโดดน้ำไหม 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 กระโดดน้ำ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ